เอ้ยทุกคนนอน ฟังทางนี้ช่อง PetTalkTan กลับมาแล้ว และวันนี้เรามีเรื่องโคตรพีคมาเมาส์ให้ฟัง เป็นเรื่องของเจ้าผึ้งผึ้งน้อยตัวหนึ่งที่ใครๆก็ว่าเผือก แต่ความเผือกของมันนี่แหละ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวสุดปั่นป่วน พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ตามมา เรื่องมันมีอยู่ว่าในทุ่งหญ้าอันแสนสงบสุขที่ใครๆก็ว่าน่าอยู่ มีฝูงแกะที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แทะเล็มหญ้าเขียวๆไปวันๆ แต่ความสงบมันกำลังจะถูกทำลายลงด้วยผึ้งน้อยชื่อบี เจ้านี่นะนะ ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านไปทั่วมันบินไปบินมา คอยสังเกตพฤติกรรมแปลกๆของสัตว์ทุกชนิดในทุ่ง และเป้าหมายหลักของมันในวันนี้ก็คือ เจ้าแกะเมฆ แกะตัวตึงประจำฝูง ทุกคนสังเกตอะไรไหม คือปกติแกะก็ตัวอวบอยู่แล้วป่ะ แต่เจ้าแกะเมฆเนี่ยพุงมันตุ๋ยผิดปกติ ใหญ่ผิดหูผิดตา จนผึ้งบีมันอดสงสัยไม่ได้ แกะเมฆก็ทำตัวลันลากินหญ้าไปเรื่อยๆ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สายตาเจ้าผึ้งนี่นะ มันจ้องมองด้วยความสงสัยสุดๆ เนี่ย แกไปแอบกินอะไรมา ทำไมพุงมันขนาดนั้น และแล้วในวันหนึ่งที่แกะเมฆมันกำลังเที่ยวใหญ่อย่างเอร็ดอร่อย เจ้าผึ้งบีก็แอบบินไปสำรวจรังผึ้งที่มันเคยทำงาน และมันก็ได้พบกับความจริงอันน่าตกใจ น้ำหวานในรวงผึ้งหายไปจำนวนมหาศาล มันหายไปไหนหมด เจ้าผึ้งบีรีบบินกลับไปที่ทุ่งหญ้าพร้อมกับรวบรวมหลักฐานเป็น นี่แหละ คือสิ่งที่แกะเมฆแอบอิน และแล้วการไต่สวนครั้งยิ่งใหญ่ก็เริ่มขึ้น ผึ้งบีได้เรียกประชุมสัตว์ทุกชนิดในฟาร์ม ตั้งแต่ไก่ยันหมู มันยืนอยู่บนยอดเห็ดเล็กๆ แล้วประกาศกร้าว ทุกคนจงดูพุงของแกะเมฆพุงของมันไม่ใช่แค่พุงปกติ มันคือพุงที่เต็มไปด้วยน้ำหวานที่ขโมยไปจากรังผึ้ง ทุกคนต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แกะเมฆตัวสั่นเป็นลูกนก ไม่จริง ฉันไม่ได้ทำ มันปฏิเสธเสียงแข็ง แต่สายตาของสัตว์ทุกตัวก็จ้องไปที่พุงของมัน ที่ดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แกะเมฆเริ่มเหงื่อตก ฉัน ฉันแค่กินหญ้าเยอะไปหน่อยเอง แต่น้ำเสียงมันสั่นเครือจนใครๆก็จับได้ว่ามันโกหก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เจ้าผึ้งบีก็เอาหลักฐานมาเตียแผ่ นี่คือตารางการบริโภคน้ำหวานของแกะเมฆ ซึ่งผมได้เก็บข้อมูลมานานกว่า สาม เดือน สังเกตเส้นกราฟนะครับ มันพุ่งขึ้นอย่างน่าตกใจตั้งแต่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว และนี่คือร่องรอยการแทะแทงรวงผึ้งที่ผมไปเก็บมาจากในรัง พูดจบมันก็โชว์ภาพรวงผึ้งที่หายไปให้ทุกคนดู แกะเมฆอ้อปากค้าง มันไม่มีข้อแก้ตัวอะไรแล้ว เมื่อจำนนด้วยหลักฐาน แกะเมฆก็สารภาพผิด มันบอกว่าพอดีช่วงนี้อากาศมันร้อนหญ้ามันไม่ค่อยหวาน ผมก็เลยเอาน้ำหวานมาเติมความสดชื่นให้ตัวเองนิดหน่อย คำสารภาพของมันทำให้สัตว์ทุกตัวหัวเราะออกมา และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย แกะเมฆก็ตัดสินใจแบ่งปันน้ำหวานที่เหลือให้กับสัตว์ทุกตัว ทุกคนก็ได้กินน้ำหวานอร่อยๆด้วยกัน กลายเป็นเรื่องราวที่สร้างความสุขให้กับทุกคน และผึ้งบี้ก็ได้กลายเป็นฮีโร่ฮีโร่แห่งการเผือก และเรื่องราวก็ไม่ได้จบแค่นั้น ในวันต่อมาฝูงผึ้งทั้งหมดในฟาร์มก็มารวมตัวกัน และบินวนอยู่บนท้องฟ้า พร้อมกับร่ายรำเป็นรูปตัวอักษรว่า ขอบคุณให้กับเจ้าผึ้งบีและสัตว์ทุกตัว เพราะความเผือกของบีทำให้ทุกคนได้กินน้ำหวานอร่อยๆ ความวุ่นวายเล็กๆ น้อยๆ ก็จบลงด้วยความสุขและความอบอุ่น และเจ้าแกะแม่ก็สัญญาว่าจะเลิกแอบกินน้ำหวานอีกต่อไป หรือเปล่านะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวสุดป่วนของผึ้งบีและแกะเมฆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ ว่าถ้าคุณเป็นผึ้งบีจะทำยังไง หรือถ้าคุณเป็นแกะเมฆจะแก้ตัวว่ายังไง และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง PetTalkTan เอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวฮาๆของเหล่าสัตว์ตัวตึงในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปหาเรื่องเผือกต่อแล้วนะ บ๊ายบาย เย้